ผมอยากถามคุณถึงเรื่องราวว่าคุณมาเป็นมุสลิมได้อย่างไรครับกรณีของผมนะ พ่อของผมเขาเป็นคริสเตียนและแม่ของผมก็เป็นแคทอลิกนะครับ พวกเขาสอนผมมากมายเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ ฉะนั้นแล้วพ่อแม่ของผมเขาเลยอยากให้ผมเป็นบาทหลวงหรือนักบวชตั้งแต่ผมยังเด็กเลยล่ะครับ ดังนั้นผมอ่านไบเบิลและศึกษาศาสนาตั้งแต่ยังเด็กเลยครับ ผมยังเคยเรียนโรงเรียนคริสเตียนที่เรียกว่า Mission School ด้วยนะครับ แต่หลังจากที่ได้เริ่มเป็นนักเรียน high school ผมก็เอ่อมีความคิดของตัวเองขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่ผมอ่านไบเบิลผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับคำพูดของบาทหลวงเลย เพราะว่าผมได้ทำการศึกษาทั้งไบเบิลพันธสัญญาเก่าและพันธสัญญาใหม่ แล้วก็คำสอนของบาทหลวงอยู่เสมอด้วยครับ แต่เนื้อหาของพันธสัญญาเก่าและพันธสัญญาใหม่นั้นแตกต่างกัน และคำพูดของบาทหลวงเนี่ยก็ไม่ตรงกับคัมภีร์อีกด้วย แม้แต่ในพันธสัญญาใหม่คำสอนนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดครับ ผมก็เฝ้าถามนะว่าทำไมกันนะชัดเจนว่าศาสนทูตหลายท่านได้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พันธสัญญาเก่า นี่เกือบจะเหมือนกันกับอิสลามเลย โมเสส เดวิด อับราฮัม เยซู แต่ทว่าคัมภีร์พันธสัญญาเก่าศาสนทูตนั้นสักการะพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น นี่ชัดเจนเลยมันปรากฏอยู่ในไบเบิล แต่ทันใดนั้นเองพันธสัญญาใหม่ก็ได้อธิบายว่าเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า และบาทหลวงบอกว่าเราจำเป็นต้องสักการะเยซูเพื่อไปสวรรค์ แต่เยซูพูดชัดเจนว่าอย่าบอกว่าฉันเป็นพระเจ้า คุณจะไปสวรรค์ไม่ได้หากคุณเรียกฉันว่าพระเจ้า เฉพาะคนที่ตามคำสอนของพระเจ้าเท่านั้นจึงจะได้ไปสวรรค์ครับ เยซูท่านทำให้มันชัดเจนมากว่าท่านนั้นแตกต่างจากพระเจ้า ท่านได้บอกกับผู้คนว่าอย่าสักการะตัวท่านเอง แต่ทันใดนั้นเองกอสเปลของยอห์นก็อธิบายว่าเยซูนั้นเป็นพระเจ้านะครับ ดังนั้นผมจึงสับสนมากเลย ผมยังคงสงสัยว่าทำไมกันนะ ผมได้ถามบาทหลวงแต่เขาก็ไม่ได้ตอบกลับอย่างถูกต้อง ผมรู้สึกช็อกหนักมาก และรู้สึกเป็นการทำลายตัวเองอย่างมหันต์เลยครับ ผมเชื่อว่านี่คือความจริงตั้งแต่ผมยังเด็ก ผมคิดว่าไบเบิลและคำสอนของบาทหลวงเท่านั้นที่เป็นความจริง แต่หลังจากที่ศึกษาผมจึงได้เข้าใจว่านั่นคือจุดที่ผิด และผมก็สูญเสียความหวังในชีวิตไป ผมสูญเสียเป้าหมายในชีวิตของผมไปเลย พูดตรงๆเลยผมพยายามถอดใจกับชีวิตของผมมาก เพราะว่าผมได้เรียนศาสนาคริสต์มาทั้งชีวิตของผมเลย มันเป็นทุกสิ่งในชีวิตผม แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด ผมมีช่วงเวลาที่ยากเย็นนะ ผมล้มลงกับพื้น ผมวิงวอน ผมวิงวอนโดยเอาหัวของผมลงบนพื้น ใช่ เหมือนมุสลิมเลยล่ะ เพราะว่าในไบเบิลเองบอกว่าศาสนทูตรวมถึงเยซูด้วย ก้มลงบนพื้นแล้วนมัสการ ดังนั้นผมจึงลงไปที่พื้นด้วยนะครับ เพราะว่าหัวใจของผมนั้นหนักอึ้งมาก พระเจ้าท่านั่นคือพระองค์ ได้โปรดตอบรับการวิงวอนของผมด้วยเถิด ได้โปรดบอกผมว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิต อะไรคือความจริง พระองค์เป็นใครกัน โปรดนำพาฉันไปสู่หนทางแห่งสัจธรรม ผมอธิษฐานประมาณนี้จริงๆนะ และจากนั้นก็มีบางอย่างราวกับปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ผมได้เรียนรู้อิสลามจากหนังสือศาสนาโดยบังเอิญครับ อิสลามกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่พระองค์ อัลลอฮ์เท่านั้นที่คู่ควรแก่การสักการะกราบไหว้ ผมทึ่งเอามากๆเลยล่ะ หลังจากที่ได้เห็นสิ่งนั้น แต่ผมก็โล่งใจนะ ในที่สุดผมก็ได้พบทางแห่งสัจธรรม จากนั้นผมจึงได้เข้ารับอิสลามครับ ดังนั้นผมขอบคุณต่ออัลลอฮ์มากในการที่พระองค์นำทางผมครับ ตอนนี้ผมได้พบกับความหมายของชีวิตแล้ว อย่างที่คุณรู้ว่าในอัลกุรอานได้กล่าวไว้ว่าأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون อัลลอฮ์สร้างยินและมนุษย์มาเพื่อเคารพสักการะพระองค์อัลลอฮ์ในที่สุดผมก็ได้เรียนรู้ว่าผมเกิดมาทำไมในโลกนี้ ผมมีความสุขมากทุกวันเลยครับ